สวัสดีครับสำหรับช่อง Sangutai Technocom คลิปนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับการเปลี่ยนหน้าจอโน๊ตบุ๊กซึ่งหน้าจอที่ผมนำมาเปลี่ยนอันนี้ก็คือหน้าจอที่มันเสียนะครับ ยี่ห้อ ASUS ผมได้ทำการต่อจอนอกเข้าไป จะเห็นได้ว่าภาพที่จอนอก สามารถปรากฏได้แต่ ตัวจอหลักของมัน มีอาการเสียก็คือ มืดไปเกือบครึ่งหนึ่ง ครับนี่ครับผมได้ซื้อหน้าจอมาใหม่ สั่งจากเว็บไซต์มา ราคา สองพัน กว่าบาท ซึ่งเป็น หน้าจอ สามสิบ พิน เป็นแบบสลิม เพื่อนๆต้องรู้รู้ว่าเพื่อนๆจะสั่งหน้าจอนั้นก็คือต้องรู้ว่าโน๊ตบุ๊กตัวเองนั้นยี่ห้ออะไรและรุ่นอะไร ต้องสั่งให้ตรงรุ่นให้ชัดเจนนะครับว่าหมายเลขรหัสรุ่นคือหมายเลขอะไรว่าหน้าจอนั้นของเราต้องใช้กี่พิน ส่วนมากมันจะมี สามสิบ พินและ สี่สิบ พิน เพราะกันความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ ครับ หน้าจอนี้ ที่เราจะเปลี่ยนนี้จะมีน็อตอยู่สองตัวซึ่งจะถูกซ่อนอยู่ ส่วนมาก เขาจะซ่อนอยู่ใต้แผ่นพลาสติกที่เอาปิดเอาไว้ บางทีอาจจะมีถึงระดับสี่ตัว แต่ณที่นี้มันมีแค่สองตัว ครับ อันดับแรกให้เพื่อนๆถอดปลั๊กที่เสียบอะแดปเตอร์ และถอดจอนอกที่เราเสียบเอาไว้ออกด้วย ครับ แล้วก็ทำการถอด แบตเตอรี่ออกด้วย เพราะไม่งั้นเกิดความผิดพลาดขึ้นมา มันอาจจะเกิดช็อตได้ ตอนนี้ โน๊ตบุ๊กตัวนี้จะไม่มีไฟเข้าไปในที่ตัวโน้ตบุ๊กนะครับ ครับ เห็นไหมครับ พลาสติกที่ ปิดเอาไว้ มันใต้พลาสติกนี้จะเป็นน็อตที่ถูกซ่อนเอาไว้ เราต้องแกะพลาสติกนี้ออกก่อนนะครับ บางเครื่องอาจจะมีถึงระดับสี่ สี่ตัว แต่ที่นี้มีแค่สองตัว ครับ พลาสติกที่ซ่อนเอาไว้ซ่อนน็อตไว้จะมีสองตัว ของ ASUS ตัวนี้ พอถอดพลาสติกออกเราก็ทำการแกะน็อต พยายามดูว่ามีน็อตที่ถูกซ่อนอยู่หรือไม่ ครับพอถอดน็อตเสร็จเราก็เริ่มแงะนะครับใช้การแงะจากด้านหน้าจอ ครับผมทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ครับเริ่มแงะแงะออกมา ใช้นิ้วมือเนี่ยครับมือเนี่ยครับเล็บเนี่ยครับ ก็สามารถแงะออกมาได้ มันจะเป็นกรอบที่ถูกประกบไว้เฉยๆ แต่สำคัญอย่างยิ่งก็คือน็อตนะครับน็อตที่ซ่อนเอาไว้ ถ้าเราไม่เอาน็อตซ่อนเอาไว้ออก มันอาจจะแตกได้ ตรงกรอบนี่แหละครับ ด้านล่าง จะมี ตัวประกบปิดหน้าจออีกทีเราต้องแงะตัวประกบออก นะครับลองสังเกตดูนะครับ ครับเนี่ยครับ หน้าจอที่เป็นขามัน จะไปประกบ หน้าจอเราอีกที ครับเมื่อแกะออกแล้วครับ มันก็สามารถยกออกได้เลยครับเห็นไหมครับ เราจะทำการปัดฝุ่นออกนิดนึง แล้วก็ทำการขันน็อต ที่เป็นตำแหน่งหน้าจอ ครับ ส่วนมากน็อตที่ ติดหน้าจอจะมีอยู่สี่ตัวนะครับ ขันออกทีละตัวนะครับ ตอนนี้ผมได้มาสามตัวแล้ว ครับเมื่อทำการขันน็อตออกหมดเสร็จหน้าจอก็สามารถยกออกมาได้เลยณที่นี้คือสายพินนะครับอันนี้เป็น สายพินสามสิบพิน นี่ครับจอใหม่ ครับเราก็จะไปใส่แทนที่เดิมในตำแหน่งของสายพิน โดยเราจะถอดสายพินตัวนี้ออก ครับแกะสายพินออก ค่อยๆแกะนะครับใช้ว่า มันจะมีก๊อตเทปแปะอยู่เราต้องงัดเราต้องแงะก๊อตเทปออกมาก่อน แล้วก็ทำการดึง ดึงในแนวตรง ครับตอนนี้เราแกะก๊อตเทป แล้วก็ ดึงออกในแนวตรงนะครับนะครับออกง่ายๆ แล้วก็เอาหน้าจอตัวใหม่ ที่เราซื้อมาหรือสั่งมาจากเว็บไซต์ เอามาเสียบสายพิน ครับสำคัญอย่างยิ่งนะครับ ยี่ห้อ รุ่นและ number ของเครื่องเพราะว่า หน้าจอบางหน้าจอมันอาจจะสายพินอาจจะไม่เท่ากัน ไซส์อาจจะเท่ากันเราต้องดูว่าเครื่องเรามีกี่พินกันแน่สามสิบพินหรือสี่สิบพินและทีนี้ของผมเป็นสามสิบพินครับ พอเราเสียบเสร็จเราก็ติดสกอตเทป ใส่เพื่อให้ยึด เพื่อให้ไม่มีการเคลื่อนที่ แล้วก็ ยกหน้าจอ ขึ้นประกบกับ เครื่อง แล้วก็ทำการขันน็อตทั้งสี่ตัว เหมือนกับตอนที่เราถอดออกมาแล้วครับถอดน็อตออกมาทั้งสี่ตัว ง่ายครับไม่ยาก การเปลี่ยนหน้าจอสำคัญอย่างยิ่งก็คือ จอที่เราสั่งมานั้นต้องรู้ว่า มีกี่พินเครื่องโน้ตบุ๊กของเรานั้นต้องใช้กี่พิน แล้วก็ขนาดจอเท่าไหร่ เราต้องเช็ครุ่นเช็คยี่ห้อ แล้วก็ serial ของยี่ห้อด้วย ให้แน่นอน ครับตอนนี้ใส่ไปสี่ตัวครบแล้วนะครับเราจะทดลองนะครับโดยผมจะเสียบสายอะแดปเตอร์ แต่แบตนี้ผมยังไม่ใส่นะครับเพราะว่าเกิดผิดพลาดมา เราสามารถดึงสายปลั๊กออกได้ทันทีเลย ครับลองมาเปิดเครื่องกันดูครับ ครับ เห็นไหมครับหน้าจอมีภาพปรากฏเรียบร้อยแล้วครับ ก็แสดงว่า จอนี้ปกติและใช้งานได้ ครับนี่ครับ ตัวเครื่องเริ่มทำงาน ครับนะครับเรียบร้อย เครื่องถูกเปิดเรียบร้อยแล้วครับ ผมจะปิดเครื่อง เพื่อจะทำการประกอบ ฝาให้เรียบร้อย ครับเอาฝามา การประกอบก็ไม่ยากครับก็แค่ วางให้ตรง แล้วก็กดมันลงไป ใช้มือกดลงไป ให้หมดทั้งสี่ด้าน แล้วก็ทำการขันน็อต ที่ฝา อย่างเครื่องนี้มีแค่สองตัวนะครับบางเครื่องอาจจะมีถึงระดับสี่ตัว สี่มุม ครับ แล้วก็ทำการประกอบ ฝาประกบ ครับเรียบร้อยครับ ทั้งสองด้านนะครับ แล้วก็ผมตอนนี้ผมจะลองเสียบแบตดูนะครับแบตตัวนี้ก็ถูกสั่งมาใหม่นะครับราคา ประมาณพันกว่าบาทครับรับประกันหกเดือน ครับลองเปิดเครื่องดูครับ โอเคครับเป็นที่เรียบร้อยครับ มีโลโก้เกิดขึ้น ของยี่ห้อเครื่อง ตัว Windows ถูกเปิดขึ้นมาเรียบร้อย ครับ ครับลองมาเปิดเปิดดูครับ ใช้งานได้เปิด ภาพชัดครับ จอใหม่ ครับนี่ครับการเปลี่ยนหน้าจอไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับโน้ตบุ๊ก เพื่อนๆหลายคนดูคลิปนี้แล้วก็คงทำตามที่ผมนำเสนอได้ สิ่งสำคัญก็คือเพื่อนๆต้องรู้ รู้ว่า เครื่องโน้ตบุ๊กของเพื่อนๆนั้นยี่ห้ออะไร รุ่นอะไร Serial Number โดยเพื่อนๆพลิกไปข้างหลังว่า Serial Number ของตัวเองนั้น Serial Number อะไร และสิ่งสำคัญเวลาแงะ ฝาประกบ ด้านหน้าจอก็คือต้องระวังว่าตัวน็อตนั้นมีกี่ตัวอย่าง บางครั้งอาจถึงมีมีถึงระดับสี่ตัวแต่เครื่องนี้มีแค่สองตัว ครับ ตอนนี้ผมก็จะปิดแผ่นพลาสติกหรือตัวครอบน็อต ครับหากเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้และอยากให้ผมนำเสนอสิ่งดีๆฝากเพื่อนๆกดถูกใจกดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับ